แกชายคนนี้กำลังจะโดนโทษประหารเพราะฆ่าคนไปถึง สาม คน จนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่สำนึกบอกว่าต้องการแก้แค้นแต่ประชาชนทั้งประเทศกลับให้ทายผู้ชายคนนี้เรียกร้องให้รัฐยกเลิกโทษประหารเขาซะ อะไรที่ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าการแก้แค้นเป็นเรื่องที่สมควรเฮ้ยอย่างนี้แก้แค้นกันมั่วซั่วทั้งประเทศเลยดิเรื่องนี้ดังมากในเมืองจีนแก โดยชายคนนี้มีชื่อว่า เค เค นามสมมุตินะ เค เค ต้องการจะแก้แค้นให้แม่ของตัวเองเว้ยที่โดนฆ่าโดยตระกูลหวางเพื่อนบ้านหักเหลี่ยมโหด นี่เป็นลานที่แม่ เค เค เสียชีวิต ซึ่งเป็นหน้าบ้านของตระกูลหวังแล้วก็เป็นหน้าบ้านของตระกูล เค เค ด้วยแกคือเขาเป็นเพื่อนบ้านกันเว้ย วันนั้นมีการทะเลาะกันก็คือตระกูลหวังสู้กับตระกูล เค เค ใช่ปะชุลมุนวุ่นวาย ตระกูลหวังเนี่ยมีลูกชายสามคน ซึ่งลูกชายคนที่สองของตระกูลหวังเป็นคนหยิบไม้มาตีหัวแม่ เค เค จนเลือดอาบหน้าแล้วแม่ เค เค ก็เสียชีวิต ซึ่งในตอนนั้น เค เค อายุแค่ สิบสาม ปีทำอะไรไม่ได้ได้แต่กอดแม่ร้องไห้ร้องไห้อย่างเดียว ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคำพิพากษาในตอนนั้นน่ะตระกูล เค เค ไม่เคยรู้สึกถึงความยุติธรรมเลย เพราะว่าแกจำได้ป่ะลูกชายคนที่สองเป็นคนตีหัวแม่ เค เค เว้ย แต่ว่าตระกูลหวังหัวหมอจ้ะเอาลูกคนสุดท้องมายอมรับผิดเพราะว่าเป็นเยาวชนแล้วจะโดนรับโทษแค่จำคุกเจ็ดปี ยิ่งไปกว่านั้นแกครอบครัว เค เค เรียกค่าเสียหายไปทั้งหมดล้านห้าซึ่งไม่เยอะเลยนะเว้ยแกเพราะว่าแม่ของ เค เค เป็นเสาหลักในการหาเงินให้ครอบครัวด้วยลูกก็ยังเล็กและแกเชื่อปะศาลตัดสินให้ตระกูลหวังจ่ายค่าเสียหายแค่ห้าหมื่นจ้ะยังไม่พอค่าทำศพเลยไหม เรื่องทั้งหมดมันก็มีความไม่ชอบมาพากลนะแกจำได้ปะที่ลูกชายคนโตของตระกูลหวังเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงแล้วในชนบทแบบต่างจังหวัดเมืองจีนนะแกเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงมีอำนาจมากชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยเว้ยมันก็เลยทำให้ตระกูลเคเคต้องยอมรับสภาพแบบทำอะไรไม่ได้หลังจากจบการพิพากษาครั้งนั้นตระกูลหวังก็กลับมาบ้านเว้ยแล้วก็มาคุยกันว่าแบบเฮ้ยพ่อพ่อพ่อหนีไปอยู่หมู่บ้านอื่นไหมหมู่บ้านเนี้ยดูไม่ปลอดภัยแล้วอะซึ่งพ่อของตระกูลหวังแกบอกกับครอบครัวว่าเงินที่ต้องชดใช้ก็ชดใช้ไปแล้วคุกที่ต้องติดก็ติดไปแล้วที่นี่ไม่มีอะไรที่ไม่ปลอดภัยแกคิดผิดแล้วตระกูลหวังหารู้ไหมว่าเค เคสะสมความแค้นไว้อยู่ในใจตั้งแต่ตอนนั้นเรื่อยมา เค เคเป็นเด็กเรียนดีมากนะเว้ยแต่หลังจากที่แม่เสียนางก็ต้องออกมาช่วยที่บ้านทำงานซึ่งนางก็ไม่ค่อยได้งานดีๆเงินก็ไม่ดีเว้ยซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นางไปเป็นทหารใช่ปะเป็นทหารที่เก่งมากแกเพื่อนเพื่อนชมผู้บัญชาการชมจนเรียกไปคุย เค เคบอกผู้บัญชาการว่าที่ เค เคเก่งเพราะว่าตั้งใจฝึกตัวเองเพื่อไปแก้แค้นหลังจากออกจากทหารนางก็พยายามหาโอกาสไปทำงานเมืองนอกไปอาร์เจนตินาไกลมากแกโชคก็ไม่ค่อยเข้าข้างก็คือนางไม่ประสบความสำเร็จแถมห้าปีครั้งค่อยกลับมาบ้านซึ่งจริงๆเค เคก็ไม่อยากกลับบ้านเพราะเขาอยากจะวิ่งหนีจากความทรงจำที่เจ็บปวดแกนึกสภาพนะมันจะคล้ายๆบ้านเราเวลาใครเดินทางไปต่างแดนเพื่อไปหาโอกาสใหม่ๆเพื่อที่จะประสบความสำเร็จคือคนในหมู่บ้านก็จะจ้องแล้วว่าจะซมซานกลับมาหรือว่าจะกลับมาแบบประสบความสำเร็จแกเข้าใจอารมณ์ปะและชีวิตของ เค เคก็ยังไปไม่ถึงไหนอะแกทุกครั้งที่ เค เคกลับมามองไปที่บ้านตระกูลหว่างข้างบ้านน้องชายคนเล็กที่ติดคุกเจ็ดปีป่านนี้ก็ออกมาแล้วแถมมีหน้าที่การงานที่ดีเพราะว่าพี่ชายคนโตที่มีเส้นสายหางานดีๆให้คือแม้กระทั่งน้องคนเล็กที่เป็นนักโทษอะก็ยังมีชีวิตที่ดีกว่า เค เค ยิ่งไปกว่านั้นแกคนในตระกูลหวังเว้ยมีครั้งหนึ่งผู้จัดการเดินผ่านหน้าบ้าน เค เค ผู้จัดการมากับเมียเว้ยแล้วก็ทำท่าแบบ พยายามยุแย่ให้เคเคอิจฉาเว้ย เพราะว่าเคเคเหมือนไม่ประสบความสำเร็จก็แบบหาเมียไม่ได้อะแก ซึ่งตอนหลังอะเคเคมาให้สัมภาษณ์เลยนะว่าจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง คือเป้าหมายเขามีแต่แก้แค้นเขาไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยอย่างการมีเมียหรือการดูถูกกระหยุ่มหยิมอะแก เคเคอะซ่อนความแค้นไว้แนบเนียน แกเชื่อปะว่าคนในหมู่บ้านอะบอกว่าเฮ้ยสองตระกูลนี้มันคุยกันปกติไม่มีอะไรแล้ว ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี เป็นไงล่ะ ตายใจปะละเออ แล้วตอนที่เคเคอยู่เมืองนอกนางก็มีแฟนด้วยนะแกรักกันดีมากแต่เคเครู้อยู่ในใจว่ายังไงเขาก็สลัดเรื่องการแก้แค้นออกไปจากตัวไม่ได้ แล้วเขาก็จะทำให้แฟนแปดเปื้อนไปด้วยเขาก็เลยเลิกกับแฟนแก แกรู้ป่ะตอนที่เคเคอยู่เมืองนอก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คนร้ายถือปืนเข้ามายิงกราดในหอพักของเคเคเว้ยในขณะที่คนอื่นกรี๊ดกราดกลัวตายใช่ป่ะเคเคคือนิ่งไม่กลัว แต่กลับได้แรงบันดาลใจในการฆ่าว่ะแกเหมือนเขาจินตนาการแล้วเขาอยากทำแบบนั้นอะ และสุดท้ายชีวิตของเคเคก็คือไม่ประสบความสำเร็จอะแกนางไปต่อที่อาร์เจนตินาไม่ได้แล้วนางก็เลยซมซานกลับบ้านมาเว้ยซึ่งการกลับบ้านอะแกก็คล้ายๆบ้านเราเนอะมันก็จะมีความเสียหน้ามากและแกในความเศร้าเนี่ยมันมีความน่ารักอยู่เว้ยแกรู้ป่ะคุณพ่อของเคเครู้ว่าเคเคอายุสามสิบห้าปีแล้วแล้วต้องมีเมียแล้วเว้ยและอย่างที่บอกนะเมืองจีนผู้ชายมันเยอะผู้หญิงมันน้อยเข้าใจป่ะไปย้ายไปอยู่เมืองจีนกันไหมแก เนี่ยผู้ชายที่ไม่มีบ้านก็จะหาเมียยากเว้ยพ่อของเคเคที่แบบยากจนน่ะทำงานอย่างยากลำบากทุกบาททุกสตางค์อะเอามาลงทุนสร้างเรือนหอให้เคเคเลยเว้ยอันนี้เป็นคลิปให้สัมภาษณ์คุณพ่อนะเนี่ยเคเคเป็นเด็กที่น่าสงสารนะแม่เสียตั้งแต่อายุสิบสามแล้วก็ต้องออกมาทำงานยังไม่มีโอกาสได้มีความสุขเลยอย่างน้อยเขาอยากจะให้เคเคมีเมียมีลูกแต่งงานมีความสุขสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงคุณพ่อไม่รู้เลยว่าเคเคได้ตายไปตั้งแต่อายุสิบสามแล้วแกแต่ก็มีชีวิตอยู่เหมือนซอมบี้เดินได้เคเคสมซานกลับมาหมู่บ้านด้วยความแค้นแบบเต็ม max แถมตระกูลหวังนะแกลูกชายสามคนมีเมียหมดแล้วมีบ้านมีรถซึ่งตรงเนี้ยแกเคเคให้สัมภาษณ์ในศาลเลยนะว่าถ้าเขาไม่ได้เสียแม่ไปป่านนี้เขาก็คงได้อยู่กับแม่อย่างมีความสุขและเขาก็คงได้รับโอกาสดีๆในชีวิตทำให้ชีวิตเขาไม่ต้องบัดซบขนาดนี้นี่เป็นวิวจากชั้นสองของบ้านเคเคนะเห็นแต่บ้านตระกูลหวังที่ได้ดิบได้ดีเคเคคือเฝ้าเลยเพราะว่าลูกชายก็ไปทำงานต่างเมืองเว้ยคือเฝ้ามาตลอดเมื่อไหร่มันจะได้ลงมือวะจนกระทั่งเทศกาลตรุษจีนวันที่ลูกหลานทุกคนกลับมาบ้านถึงเวลาแล้วแกก่อนวันตรุษจีนหนึ่งวันนะก็จะมีประเพณีที่แบบขึ้นเขาไปไหว้บรรพบุรุษใช่ปะซึ่งวันนั้นตอนเที่ยงเว้ยเคเคบอกพ่อว่าเออพ่อไปก่อนเลยเดี๋ยวผมจะอยู่บ้านซักผ้าซึ่งพ่อก็เลยขึ้นไปไหว้บรรพบุรุษกับพี่สาวของเคเคปล่อยให้เคเคอยู่บ้านคนเดียวใช่ปะเคเคก็รู้ว่าเจ้าตระกูลหวังเนี่ยมันก็ต้องขึ้นไปไหว้บรรพบุรุษเหมือนกันหลังจากที่เคเคเห็นว่าตระกูลหวังออกจากบ้านไปไหว้บรรพบุรุษเคเคก็หยิบมีดเดินขึ้นเขาตามไปและแกเชื่อปะอีลูกชายคนที่สองโชคดีมากแกมันดันอยู่บ้านแฟนแล้วมันไม่ได้ไปไหว้บรรพบุรุษเว้ยแม่งก็เลยรอดคนที่ขึ้นเขาอะคือพี่ชายคนโตและน้องชายคนเล็กของตระกูลหวังเคเคก็ถือมีดเดินขึ้นเขาไปใช่ปะซึ่งจริงๆเคเคไม่ใช่คนเลวร้ายนะแกเขาอะลังเลเว้ยไม่กล้าลงมือแม่งก็เลยแอบอยู่ที่ทางลงเขาแต่ระหว่างที่แอบอยู่อะภาพความทรงจำในหัวตลอด ยี่สิบสอง ปีมีอยู่สามภาพคือแม่โดนตีหัวแม่ตุยในอ้อมกอดของเคเคแม่ถูกผ่ากะโหลกต่อหน้าเคเคและชาวบ้านนับร้อยหลังจากที่นางทบทวนภาพทั้งหมดมันชัดเจนนะแกสมองเคเคแม่งว่างเปล่ามากเว้ย นางก็สังเกตเห็นพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กของตระกูลหวังไหว้บรรพบุรุษเสร็จแล้วกำลังเดินลงเขามาเว้ย นางก็วิ่งเข้าไปปาดคอน้องคนเล็ก แล้วก็แทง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 หลายสิบทีอะแกพลุนไปหมด พี่ชายคนโตแม่งก็ช็อกเว้ย เคเคที่ตอนแรกปิดหน้าอยู่ นางก็เปิดหน้าแล้วก็ปาดคอพี่ชายคนที่สองแล้วก็แทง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 ท่ามกลางสายตาชาวบ้านแถวนั้นที่เห็นเคเคก็คือช็อก จนสุดท้ายอะทั้งสองพี่น้องก็เสียชีวิตเว้ย ซึ่งยังมีอีกหนึ่งเป้าหมายที่เคเคต้องการจะจัดการก็คือตัวพ่อของตระกูลหวัง เคเคก็เดินไปที่บ้านตระกูลหวัง เปิดเข้าไปในบ้านหาพ่อแล้วก็ปาดคอพ่อตุยตรงนั้นเลย ซึ่งเป้าหมายของเคเคแกต้องการจะแก้แค้นเท่านั้นนะในบ้านก็มีคนอื่นมีเมียของตระกูลหวัง แต่เคเคก็ไม่ได้สนใจ เดินออกมาเจอรถของตระกูลหวัง นางจุดไฟเผาทิ้ง หลังจากเรื่องทั้งหมด เค เค ก็เข้าไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็สารภาพเรื่องทุกอย่าง ตำรวจก็งงว่า เอ๊ะ เค เค แก้แค้นไปเมื่อ สาม วันที่แล้ว ทำไมเพิ่งจะมามอบตัวหรือคิดลังเลใจหรือเปล่า ซึ่ง เค เค ก็ตอบไปว่าเขาแค่อยากจะดูพลุวันปีใหม่เฉยๆ ช่วง สาม วันที่ผ่านมา เค เค ก็อยากจะกลับไปเจอหน้าพ่อด้วย แต่ระหว่างทางกลับบ้านก็ได้ยินชาวบ้านพูดคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้น เค เค ก็เลยไม่กล้ากลับเข้าไป และตำรวจก็ถามว่าได้ไปหาแม่หรือเปล่า เค เค ก็เล่าว่าใช่ เขาได้ไปคุกเข่าหน้าหลุมศพแม่ แม่ผมทำแล้วนะ ผมแก้แค้นให้แม่แล้ว คือณจุดนั้นนะแก เค เค บอกว่าความเจ็บปวด ความโกรธ ความรู้สึกไม่ยุติธรรมในใจอะมันเหมือนเป็นยาพิษกัดกินเขามาตลอด ยี่สิบสอง ปีอะและบัดนี้มันได้หายไปจนหมดสิ้น เค เค อะจริงใจแล้วก็เปิดเผยพูดทุกอย่างให้ตำรวจได้ยิน แต่ตำรวจนั่นแหละแก ที่แบบไม่ชอบมาพากลอีกแล้วแก ตัดกลับมาที่ศาล แกรู้ว่าศาลอะบอกว่า เค เค อ้างแม่ว่าแก้แค้น จริงๆแล้ว เค เค อะอิจฉาครอบครัวหวังที่รวยกว่าได้ดีและประสบความสำเร็จมากกว่าตัวเองเว้ย ถ้าอยากจะแก้แค้นจริงอะทำไมถึงปล่อยมาตั้ง ยี่สิบสอง ปีแล้วค่อยมาแก้แค้น มันไม่ใช่แล้ว และแกเชื่อป่ะลูกชายคนที่สองของตระกูลหวังนะ สุดท้ายก็ยังพูดว่าเขาไม่ได้เป็นคนตีหัวแม่เคเค น้องชายที่ตุยไปแล้วนั่นแหละเป็นคนตีหัวแม่เคเค แกจนป่านเนี้ยแต่พ่อของ เค เค บอกว่าอีเจ้าลูกชายคนที่สองนั่นแหละเป็นคนตีหัวเมียเขา ซึ่ง เค เค ก็พูดต่อหน้าศาลว่าถ้าแม่ผมไม่ได้ถูกฆ่าชีวิตผมก็คงจะไม่พังแบบนี้ ทั้งหมดมันเป็นเพราะตระกูลหวัง ไม่เกี่ยวกับที่ผมไม่สำเร็จในหน้าที่การงานหรือสถานะทางสังคม แต่สุดท้าย เค เค ก็โดนโทษประหารชีวิตว่าแก เพราะเป็นการฆ่าที่ตั้งใจและวางแผนมาแล้วอย่างดี และตั้งใจลงมือในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองที่ครอบครัวต่างๆจะได้เจอลูกหลานพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นการกระทำที่โหดเหี้ยม การที่ เค เค ถูกประหารนะแกสร้างความไม่พอใจให้ชาวจีนส่วนใหญ่เว้ย ซึ่งมองว่ามันก็ควรจะเป็นตาต่อตาฟันต่อฟันทำยังไงได้อย่างนั้น ในเมื่อระบบความยุติธรรมมันเฮงซวยก็ต้องใช้วิธีนี้นั่นแหละ บางส่วนก็มองว่าถึงแม้เราจะโกรธขนาดไหนเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใคร เค เค ยังบอกอีกว่าถึงแม้แม่จะไม่ตายแต่ภาพที่แม่ถูกทำลายเลือดอาบมันยังติดตา ยังไงก็คงลงเอยแบบเดิมอยู่ดี ถ้าตระกูลหวังเต็มใจที่จะมาขอโทษพวกเราอย่างจริงใจก่อนหน้านี้ เรื่องเหล่านี้ก็คงจะไม่เกิด ก่อนที่ เค เค จะโดนประหาร เค เค ก็ได้มีโอกาสได้พูดกับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ไม่เป็นไรนะพ่อ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เข้าข้าง เค เค นะ เหมือนกับรู้แหละว่า เค เค มีความผิดแต่มันผิดถึงขั้นต้องประหารเลยไหม รัฐก็ออกมาบอกว่าการเอาชีวิตแลกชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ประชาชนก็อ้าว แต่รัฐประหาร เค เค เอาชีวิต เค เค แลกกับตระกูลหวังไง ก็ชีวิตแลกชีวิตเหมือนกัน เค เค ก็ทำไม่ต่างจากที่รัฐทำไง ก็เหมือนกัน อย่างนี้ก็แปลว่ารัฐทำได้ ประชาชนทำไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ พวกเราคิดเห็นยังไงกันบ้าง เหตุการณ์นี้ไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น แล้วเราควรจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดี ไป ไปนอน